จัดไปนะคะพี่อดุลมูลมณีนะคะ ทีมงานดวงแก้ว พี่อดุลมูลมณีเจ้าของสวนนะคะกับเจ้าของ อ่าแบรนด์นะคะเจ้าของแบรนด์นะคะ อ่าเขต อำเภอวังชิ้นนะคะ เขตอำเภอวังชิ้นนะคะสารปรับปรุงดินนะคะตาดวงแก้วนะคะถ้ามีใครสนใจนะคะติดต่อ
เออวันพุธเอียวเนี่ย
อ่าพี่อดุลมูลมณีได้เลยนะคะ เจ้าของเขาไม่มีเวลาถ่ายทำนะคะวันนี้ใส่อย่างเดียวเขาบุกงานนะคะ ถ้าสนใจก็สั่งได้นะคะ หรือโทรมาติดต่อได้เลยกับพี่อดุลมูลมณีนะคะหมู่บ้านบางปะโอนะคะ อำเภอวังชิ้นนะคะเอ่ออำเภอใกล้เคียงก็ติดต่อมาได้นะคะ คุยกันได้นะคะ
ตอบเท่าไหร่พี่
ถุงใหญ่
เท่าไหร่นะพี่เจ็ดร้อยห้าสิบ
ส่งส่งส่งถึงบ้านไหมครับ
ถ้าเยอะสิบถุงยี่สิบถุงส่ง ถ้าใกล้ๆบ้านใกล้ๆระแวกนี้ถุงสองถุงก็ส่ง
ในหมู่บ้านเดียวกันนี่ได้อยู่
ได้อยู่ถ้าไกลๆไม่ไหวน้ำมันแพง
นี่ใช้ใช้ใช้ไปนี่ใช้ดีไหมครับ
ก็โอเคอยู่นะใช้แล้วติดใจ พอใส่ไปแล้วแปลงแล้วในแปลงที่สองที่สามแล้วเนี่ย
กี่กี่ร้อยต้นเนี่ยพี่สวนเนี่ย
ส่วนนี้ถ้าแปลงใหญ่นี่เจ็ดร้อยกว่าแล้วแปลงเล็กที่กำลังปลูกนี่อีกพันกว่าก็เฉพาะแปลงนี้นี่สองพันกว่าต้น
โอ้ขายได้เท่าไหร่เมื่อกี้นี่ ขายได้กี่ตันถึงตันไหม
ทุกรอบมันตันกว่าตลอด
ตันเท่าไหร่เมื่อกี้
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดตันตันตันเท่าไหร่ได้ได้กี่ตันเมื่อกี้เนี่ย ได้ได้ตันเท่าไหร่
พันหนึ่งก็หกร้อยกว่าโล
ได้หกร้อยกว่าโลเพิ่งเปิด
เมษา มันเปิด
เพิ่งเปิดเจ็ดร้อยกว่าต้นได้หกร้อยกว่าโล
อย่า ไม่ต้องแบ่งใคร
โอ้เดี๋ยวผมก็ซื้อไปใช้มั่งเลย
ไม่ต้องแบ่งใครแล้วนะ
เนี่ย มันตัดยาก
สั่งไง
พิทางค่ะไอ้บุญต้องดังทั้งดึงทั้งพุ่นกัน
ต้องว่าทีมงานแล้วงั้น
พอมัน พอได้ออกแง่
พุ่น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 
มี เอฟ ซี นะคะเม้นมาบอกว่าขอดูสารตัวนี้สักหนึ่งปีก่อนนะคะ ได้นะคะสองปีสามปีก็ได้นะคะดูไปเรื่อยๆนะคะต้นที่ตายนึ่งนะคะว่าเขาจะออก
ให้เรา
อ่าระยะยาวเหมือนอย่างที่เราว่ากันไหมนะคะเราก็ลองรู้ไปด้วยกันนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะดีขึ้นนะคะเกี่ยวกับยางต้น
บางคนกลัวเป็นสีสีดำ
อ่า
ลองดูใกล้ๆก็ได้ มันหลากสี
นะคะ นะคะ
ตัดเพื่อสักสามถ้วยด้วย
นี่นะคะยางเรามีตั้งหลายชนิด
หลาก มันหลากสีไม่ใช่สีดำแบบเขาคิดนะ
อืม นี่นะคะมีสีชมพูสีแดงนะคะสีเขียวนะคะ
เคยใช้ยี่ห้ออื่นมันเป็นสีดำ ละลายช้า
ขอมีดที
เนี่ยเนี่ย ของเขาที่เคยใช้
อันนี้โดนฝนละลายเลย
ของเขามันเคยใช้อยู่ที่สีดำอะ แต่ว่ามันละลายช้า
อืม
มาพอ
อย่าง จะทดลองเหรอ
อืม
ใส่ไปเลยเนาะ
เออเลย คนให้หน่อยเฮ้ยไม่ต้องไปจับ
โอ้ยอีแม่อยู่ <laughs> นั่งกับคุพี่น้องเอ้ย หัวซักหัวความนี่นะคะพอลงไปปุ๊บนะคะสารตัวนี้จะทำการละลายทันทีโดนน้ำนะคะ ไม่ต้องกลัวนะว่าจะไปกับฝนนะคะ ละลายลงดินทันทีนะคะไอ้ที่ลงกำลงไปหนึ่งเมื่อเนี่ยในสีมันจะข้นขึ้นก็เพราะว่าสารตัวนี้เขาละลายแล้วนะคะ
ไม่กัดมือนะจับได้เดี๋ยวเดี๋ยวมือเปล่า
นี่นะคะการันตีได้นะคะว่าไม่กัดมือไอ้ไอ้น้องอย่ากินลูก
เอาละลายแล้วพี่ดุลเฮ้ย
ละลายแล้ว
ละลาย
อ่า
ไม่มีแล้ว
แล้วเอาเทเลย
เอาเลยเทเลย
เทเลย
นะคะ
อืมไม่มี
เคาะออก
อืม
แน่เห็นไหมคะ
เออละลายแล้ว
ไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ อ่า มันเป็นสารชนิดเม็ดนะคะ แบบชนิดน้ำก็มีนะคะอันนี้ชนิดเม็ดนี่น้องลงพอลงน้ำปุ๊บก็เขาก็ละลายทันทีนะคะเนาะ
ผม
ให้ดีนะคะ
ผมชอบตรงที่เดียวที่ใส่แล้วอ่ะมัน มันละลายไปเลยเนาะพี่ดุลไม่ต้องเหมือนอย่างอื่นเนาะถ้าอย่างอื่นนี่โดนน้ำซัดลงเขาหมดเนาะ
สามวันห้าวันไปดูยังมีเม็ดอยู่เลย อันนี้มันไปดูไม่มีละละลายไปแล้ว
เดี๋ยวผมดูดยาก่อนเด้อ
รู้สึกว่า พี่เสียงล่าแกจะปั้มเอาต้นนั้นนะคะต้นนั้นไม่ได้กรีดนะคะ น่าว่าจะตายหนึ่งนะต้นนั้น
ถูกก็เปล่าไม่ถูกเกี่ยว เดี๋ยวพี่ไปก่อนก็ได้ผมดูดยาก่อน เอาเปลี่ยนเลย ฝนโทรบอกพ่อพิรุณแล้วว่าอย่าเพิ่งมา
โน่นนะคะ
ไม่ได้เอาเขาบอกมา
ไปแล้วนะคะออกเดินสายแล้วเหลือไม่กี่สอบแล้วนะคะ เหลือประมาณสักสี่สอบนะคะ เหลือสี่กระสอบแล้วนะคะ เหลือห้ากระสอบ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ต้นนั้น ถอดลวดออกนะคะหยุดกรีดมาหลายปีแล้วนะคะ ดูนะคะยางต้นนี้ไม่ออกนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ ต่อไปเราจะมาลองกรีดดูต้นนี้พอเราใส่สารปรับปรุงดินตัวนี้ลงไปนะคะ แต่ว่าอย่าย้ำนะคะต้นไหนที่มีต้นไหนที่มันป่วยนะคะเราต้องใส่ตามปริมาณนะคะที่อ่าการทดลอง เราเคยทำไว้อะเนาะ ต้นนี้จะใส่ประ ต้นนี้จะใส่ประมาณห้ากิโลเนาะ
เออแม่นลองห้ากิโล
อืม ต้นนี้จะใส่ประมาณห้ากิโลค่ะ เพราะว่าถ้าปกติต้นตายนึ่งที่ต้นอ่า ยางที่ไม่มีน้ำยางเลยนะคะแล้วก็หยุดกรีดมาหลายปีเราจะทำแปดกิโลนะคะแล้วก็มีปุ๋ยน้ำด้วยนะคะมีสารปรับปรุงดินตัวที่เป็นน้ำนะคะเอามาพ่นขึ้นตามลำต้นนะคะให้ดีได้ถูกใบนะคะ จะจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นอีกเพราะเขาจะไปเปิดปากใบนะคะให้ทำการปรุงอาหารนะคะ
เนี่ยเอามีดสับล่างเลยมันเลี้ยง เลี้ยง
โอ้เดี๋ยวครับเนอะ
ละลายหมดไหน ละลายไว้ไหน
นะคะ ลองดูนะคะ เราก็ ไม่ลองไม่รู้นะคะ เหมือนเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะคือหรือหรือใครอยากลองนะคะ อยากลองเอาไปทำดูนะคะ ก็สอบถามมาได้นะคะ บอกที่อยู่มานะคะ พร้อมกับแคปนะคะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ส่งมาให้ทางอ่า เฟซบุ๊ก นะคะ คนเดินดินกรีดยางพารานะคะ แคปถ่ายรูปต้นยางมาให้ด้วยนะคะว่าต้นต้นนั้นนะคะ ได้ตายนึ่งจริง ๆนะคะ หรือว่าอ่าพอรักษาได้ไหมนะคะ
สองฟัง
แอดเฟซเข้ามาเลยนะคะ ทางคนเดินดินกรีดยางพารานะคะ เดี๋ยวอ่า จะตอบกลับไปหาเพื่อนๆทันทีนะคะ
เอาคู่เป็นปืนมาใส่เอาน้ำ น้ำตัวนั้นเอาไปเลย
เนี่ยนะคะ ผลที่ดีก็คือเราเอาน้ำในอ่องนี่แหละไปลดเนาะ อืม อืม หน้าฝนเราต้องไป
มันละลายก่อน
ละลาย มันละลายเร็ว ไปแล้วนะคะใกล้จะ สังเกตได้นะพี่น้องเนาะปุ๋ยนี่จะละลายเร็วที่สุดเลย สังเกตได้พี่น้อง สังเกตได้นะคะ ปุ๋ยละลายเร็วเดี๋ยวยายเตยใส่ความชื้นนะคะ ถ้าโดนความชื้นยิ่งละลายไปเร็วนะคะ เบิ่งได้พี่น้อง พอมันละลายปุ๊บนะมันถึกใบยางพี่น้องใบยางก็จะเปื่อยไปน้ำกันกับปุ๋ยเลยนะพี่น้องเนาะ แล้วมันก็จะเป็นอินทรีย์อีกนะคะ เพิ่มพูนปุ๋ยให้เราอีกนะคะ หลังจากที่เปิดกลีบนะคะ ได้สามสี่ห้าวันนะคะ ฝนตกลงมานะคะทำให้ดินชุ่มชื้นเนาะดินเปียกชื้น อ่าต้นยางของเราแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ต้องการ ต้องการอะไรนะคะเขาก็ต้องการดื่มกินเหมือนกันกับเรานะต้องการสารอาหารเหมือนกันกับเรานะคะ เรานะคะ อ่าชาวสวนยางทุกคนเลยนะคะจำเป็นต้องอ่าให้อาหารของเขานะคะ สิ่งไหนที่เขาขาดเราก็หามาให้เขาเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือยางแปลงอ่อนนะคะ ที่เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะไม่ได้เบิกกรีดเนาะ ยางแปลงนี้รู้สึกมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับสองพันหนึ่งเลยเนาะ เดี๋ยวเราใส่แปลงข้างหลังเสร็จเราก็ไปใส่อีกแปลงนึงนะคะเนาะ แปลงนี้เห็นบอกว่าสีไร่นะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเหลือ อ่าใส่สักกี่สอบ ลูกยางเขาก็เริ่มโตนะคะ ปีนี้นะต้นยางพาราเราจะโดนอ่าเชื้อ อ่าอะไรนะไฟ เทอร่าท็อปนะคะลงนะคะ ดูนะคะ ปีนี้ใบยาง อาจจะเป็นโรคจุดนูนเนาะ แปลงนี้เพิ่งได้กรีดเช้าเดียวเองนะคะ แล้วเราจะมาใส่ปุ๋ยอีก ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ มันเป็นสารปรับปรุงดินเนาะ ตาดวงแก้วนะคะ ที่คนเดินดินเขาอ่าแนะนำให้ใช้อ่ะเนาะเดี๋ยวยายเตยจะพาเพื่อนมาชมนะคะ บรรยากาศ ที่เรา อ่าเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ อ่าสารชนิดนี้เนาะ ลองดูนะคะ ว่าปริมาณน้ำยางของเราในปีนี้นะคะ จะเพิ่มขึ้นไหมนะการหว่านนะคะสวนนี้นะคะ ใช้เครื่องพ่นนะคะ พ่นให้ทั่วสวนนะคะ เพราะว่าสารชนิดนี้จะละลายเร็วนะคะ ไม่อยู่ไม่อยู่นานนะคะ พอถึงดินปุ๊บถูกความชื้นปั๊บเขาจะละลายทันทีนะคะ มันเป็นสารสกัดนะคะ ชนิดเม็ดนะคะ เป็นสารปรับปรุงดินนะคะ มันไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะคะ อ่าวิธีหว่านของเราก็คือใช้เครื่องพ่นให้ทั่วสวนนะคะ เพราะว่ารากยางของเราไปทั่วหมดแล้วนะคะ ถ้าต้นยางแก่แบบนี้นะคะ ถ้าต้นประมาณสองสามปี อันนี้เราใส่แวดโคนได้นะคะ แต่ตอนนี้อ่าส่วนมากแล้วนะคะ มันจะออกไปหมดทุกทุกระยะนะคะ ระยะของดินนะคะ สังเกตได้นะคะ ตามนี้ก็มีนะคะรากฝอยที่จะซึมซับ อ่าปุ๋ยนะคะ ตัวนี้นะคะ สารอาหาปุ๋ยกินนะคะแล้วถ้าเราใส่สารตัวนี้ลงไปทั่วๆนะคะเขาก็จะได้ดูดซึมกินเหมือนกันนะคะ คนเดินดินกำลังพ่นอยู่ทางโน้นนะคะ เจ้าของสวนก็พี่อดุลมูลมณีรองของเรานะคะ อืม นี่นะคะ บรรยากาศสวนยางพาราของเรานะคะ เรามาดูกันนะคะ ยางของเขาเปลือกมันจะละเอียดนะคะเนียบๆนะคะ พอเราใส่ปุ๋ยตัวนี้ลงไปลองดูนะคะ ว่าเปลือกเขาจะโตมาเท่าไหร่นะคะ งามแค่ไหนนะคะ นี่นะคะรถบรรทุกปุ๋ยของเรานะคะ อืม ไปนะคะ ลองไปเรื่อยๆนะคะ สูตรของยายเตื่อยหว่านนะคะ จะหว่านให้ทั่วสวนเลยใช้เครื่องพ่นอย่างเดียวนะคะ ถอยมาพี่ถอยมา ชนิดนี้ไม่ต้องขุดนะคะ หรือกลบฝังก็ได้นะคะ หรือเราจะขุดขุดแล้วก็เอาลงหลุมแล้วกลบฝังก็ได้นะคะ แต่เราสามารถนะคะที่เพื่อที่จะให้มันประหยัดเวลาเราสามารถพ่นได้นะคะ ปุ๋ยชนิดนี้นะคะ
เออมันเลยมาเนี่ยแล้วมันเลยโว้โว้มันติดเดินเร็วมันจะ
โหนนะคะคำล่าแสงมณีนะคะเออมนมณี แสงล่ามนมณีนะคะ อยู่ข้างบนเนาะ กำลังขี่ซาเล้งลงมาเดี๋ยวจะติดล่องห้วยนะคะ ที่หลังหญ้าขึ้นรกแล้วเราก็จะตัดหญ้ากบนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ แต่ปุ๋ยจะไม่เหลือแล้ววันพรุ่งนี้นะคะ พอลงดินปุ๊บ สารปรับปรุงดินตัวนี้มันจะละลายเร็วนะคะ มองไม่เห็นถ้ารอพรุ่งนี้คือหมดแล้วนะคะ
แอน ถ้าพ่นแบบ
อ่า เป็นอากาเป็นการติด บอสถ่ายคลิปอยู่
พริกนั่นจะพ่น
ไปขึ้นไปครับ อ้าว ไอตัวนี้ ไอตัวนี้อะครับ ไอตัวนี้อะขับอะดูนะ
บาน
ไอคนนี้ขับ ไปแล้ว ไปขึ้น อ่าไปแล้วนะคะรอดรอด บรรยากาศสวน ใส่ปุ๋ยกันนะคะ ใส่เสร็จก็เสร็จเลยนะคะ ถ้าจะใส่อีกรอบก็โน่นนะคะ ยังเริ่มจะปิดใบนะคะ หน้าแล้ง อันนี้รอบแรกนะคะ บางเจ้าเขาใส่สองสองรอบนะคะ ปิดใบเสร็จ ใส่เสร็จปิดใบ รอนะคะ เปิดกรีดอีกทีโน่นนะคะ ใส่อีกนะคะ ปีหนึ่งใส่สองรอบนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะถอยขึ้นไปข้างบนโน้นเรื่อยๆเนาะ เก็บบรรยากาศการใส่ปุ๋ยนะคะ สารปรับปรุงดินนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะ สารปรับปรุงดิน ชนิดนี้นะคะ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย บอกกลางก็เริ่มลิ้นแข็งแล้วล่ะ
ตรงที่รถอยู่บ่ได้ใส่สักหน่อยนะนะ
ขยันหายพี่น้องเล่นไปเล่นมาอยู่ เมืองพี่น้องหากอย่างนะคะ มันอยากกินปุ๋ยของพี่น้อง มันโผล่ขึ้นมาขาวๆพี่น้อง มันเริ่มแท่งหาปุ๋ย
ดาว มาพอนี้
ฮะ นี่พี่น้องนะคะ สังเกตได้นะคะไปอย่างป่าใดผู้ใดก็ตามนะคะ มันอยากกินปุ๋ยแห้งพี่น้องเบิ้ง ยกมือเพื่อแว่เพื่อแว่อยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่หากฝอยคนเนาะ เนี่ยรากตรงนี้แหละที่จะไปหากินปุ๋ยนะคะ นี่ นี่ นี่แหละพี่น้องถ้าเป็นคนก็ยกมือพ่อแว่พ่อแว่ขอปุ๋ยแน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้รากฝอยตรงนี้ถ้าเราเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดนะคะ มันขาดมันงอกได้ เนี่ยบรรยากาศนะคะ ที่เรากำลัง เก็บเก็บตกนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ไม่มีเวลาทักถ่ายทำสักเท่าไหร่นะคะ คือเวลาจะเอาไปทำงานกันนะคะยายเตยพอจบคลิปนี้ยายเตยก็จะช่วยเขาทำงานเหมือนกันนะคะ ยังรีบๆก่อนนะคะ ยังอีกหลายไร่เพราะว่าแปลงนี้มีอยู่สี่ไร่นะคะสี่ไร่ใส่กี่กระสอบนะคะสี่ทั้งหมดห้าไร่ห้าไร่ใส่สิบสองกระสอบนะคะ แปลงนี้นะคะเพราะเขาเป็นสารปรับปรุงดินเป็นอินทรีย์นะคะ เราต้องอ่าบำรุงหน่อยนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ น้องนะคะยายเตยกับผ้ามาอ่าชมบรรยากาศนะคะ เกี่ยวกับอันใส่ปุ๋ยยางพาราเนาะพี่น้องเนาะ อ่าวิธีการใส่ปุ๋ยยางพาราแบบง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องอ่าเรื่องมากอหย่างนักหนานะคะเพราะว่าสารปรับปรุงดินตัวนี้นะพี่น้องที่ยายเตยใส่นะคะเนาะมันละลายเร็วนะพี่น้องบ่ต้องจำบ่จำเป็นก็บ่ต้องขุดหลุมก็ได้พี่น้อง หรือถามเฮาขุดแต่ยิ่งดีนะคะเนาะมันใส่ได้หลายๆรูปแบบนะคะ แล้วแต่คนจะลิอ่าจะใส่นะคะเนาะเดี๋ยวยายเตยกับสิขอจบอ่าคลิปนะคะไว้เพียงเท่านี้พี่น้องไว้พ้อกันใหม่นะคะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะคะผู้ใดถือใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ยายเตยแน่เลยครับวันนี้ยายเตยไปก่อนนะคะเราเก็บบรรยากาศใส่ปุ๋ยยางพาราให้เบิ่งนะคะเนาะ อ่านะคะ เจ้าของสวน ใส่แล้วพี่น้องแปลงหูนะคะ ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายยุ่งกับกัดพี่น้องเอ้ยไปก่อน